วันนี้ดิฉันก็จะมาสอนแต่งหน้าต้อนรับแบบหวานแหววในวันเดือนแห่งความรักกูบอกเลยว่าวันนั้นต้องได้ ปกติเขาจะได้ของขวัญวันครบรอบหนึ่งวันวาเลนไทน์หนึ่งใช่ไหมของกูกลายเป็นรวมกันชิ้นเดียวมึงคิ้วเนี่ยเหมือนต้องเติมรู้สึกอ่อนไปนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะ เติมเพราะตาเราแน่นมากค่ะทุกคนตอนนี้สวยมากมึง
ดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนวัยดูแบบผู้ชายแบบอยากกินอะไรเงี้ย
Hi มาค่ะ มาหน้าสดนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสอนแต่งหน้า เป็น feel แบบแต่งหน้าในต้อนรับแบบหวานแหววในวันเดือนแห่งความรักเฮ้ยเดือนกุมภาทีไรนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้ก็เอาอะไรดี <laughs> ครบรอบไงวาเลนไทน์ไง2 ปีที่แล้วจำได้ไหมที่เราไปดูไบกัน จะบอกเลยว่าปีนี้แก้มก็จะไปฉลองกันที่ดูไบ ตบมือค่ะถูกต้องค่ะท่านผู้ชม เราจะไปถ่าย vlog ให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วด้วยปังปริเย่มากคือแบบมันเป็นรื้อฟื้นความหลังคือจริงๆแล้วอ่ะก็จะมีความแบบว่าอ่ะหาข้อมูลมาแหละว่ามันมีอะไรที่มันเพิ่มเติมใหม่จากเดิมเยอะอยู่เหมือนกันนะคะจากที่เราไปมา2 ปีที่แล้วเนาะเริ่มแต่งหน้าก่อน วันนี้นะคะบอกเลยว่าเราจะใช้เป็นรองพื้นนะคะเพราะไม่ได้ใช้ของน้องเขานานมาก แล้วก็คิดถึงมากจริงๆทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่แต่ไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน และตอนนี้เราก็ยังขายอยู่นะทุกคนใครที่ประทับใจรองพื้นอยากได้ความตึบตาบแบบแน่นออกงานผิวสวยแบบปกปิดมากกว่า cushion หน่อยนึงอะไรเงี้ยก็ ลองเขาค่ะ เบอร์ 02 เหมือนเดิม แต้มไปเลย แล้วก็วันนี้เราจะมาลุคแบบหวานๆแบบเหมาะเอาจริงๆลุควันนี้นะ สามารถแต่งไปที่จะไปเขาเรียกว่าไปออกงานหรือว่าจะไปเดทอะไรเงี้ยได้ด้วยนะเคยรู้สึกว่าเบอร์ 02 แล้วรู้สึกหน้ามันแบบพอดีไปแล้วเนาะคือหน้าผ่องค่ะไปแล้วตอนเนี้ยแบบไกลแล้วอะเพราะว่า EVC หน้านั่นแหละทุกคนหน้าดิฉันก็คือปรับเฉดกันมั่วตัวไปหมดตอนนี้นะ คือทุกวันนี้ต่อให้ไม่ใช้รองพื้นอะแต่ฟองน้ำอะยังใช้อยู่ทุกลุคทุกคลิปทุกวัน
เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราเอาไว้แต้มแบบพวกคอนซีลเลอร์แต้ม blush on แต้มอะไรที่มันเป็นเนื้อครีมได้หมดเลย ทุกคนเมื่อกี้นะคะกำลังแต่งหน้าอยู่แล้วคือเสื้อผ้ามาส่งนะคะ
ก็เลยไปรับนี่สั่งแบบด่วนมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราจะใส่ในวันวาเลนไทน์ในวันครบรอบคุยตื่นเต้นว่ะมึงดูเลย สวยมาก มันจะมีส่งไปรษณีย์มาก็คือจะมีชุดนี้ใช่ป่ะที่แก้มใส่อยู่นี่จากร้านนี้จะขึ้นไอจีให้ แล้วก็จะมาจากแก๊ง Lazada อีกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแก๊งที่สั่งซื้อ
มาจาก Lazada นะคะมีทั้งหมดนี่เพิ่งนั่งแกะกันนะคะว่าแบบว่ามีอะไรบ้างแบบไหนบ้างนะคะเพราะว่าแก้มก็ช็อปมา
เนี่ยแก้มช็อปในแอป Lazada จะบอกว่าตอนนี้แอป Lazada เขามี Lazada Last Look อะเนี่ยมันสมมติเข้ามาในหน้า Lazada ใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมาหน้าตาตรงนี้ค่ะ เขาจะบอกว่า Lazada แฟชั่นเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเขามีการมีแบบนี้ไว้เราช็อปเสื้อผ้าเครื่องประดับตุ้มหูรองเท้าได้หมดเลยง่ายมากเขาเรียกว่าโซนแฟชั่นนะคะของ Lazada เนี่ยมันจะอยู่ในชื่อว่า Last Look นะคะจะเป็นโซนที่เกี่ยวกับขายแฟชั่นต่างๆเข้ามาก็จะเจอเลยตรงนี้มีเยอะมากกว่า 13,000 ร้านมึงคือมึงเลือกช็อปไปเลย
ไม่ต้องห่วงค่ะฉันช็อปมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าชุดนี้น่ารักมาก ตอนแรกลังเลอยู่นะคะ2ชุดนะคะว่าจะเอาชุดนี้ที่สั่งมาจากไอร้านซุปจาก Lazada เนี่ยก็จะมีชุดนี้นะคะชุดนี้
ชุดนี้ก็น่ารักเดี๋ยวจะไปใส่ที่ดูไบนะคะชุดนี้แล้วก็ชุดนี้แต่พอมาคิดดูแล้วอ่ะคือเราอยากแต่งลุคนี้ไปกินดาดฟ้าครบรอบรูบี้คือจะบอกว่าเสื้อผ้าแก๊งที่สั่งจาก Lazada เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าหลักร้อยหมดเลยนะคะคือที่หยิบมาเมื่อกี้คือค่อนข้างที่จะสวยอะแล้วก็คิดว่าราคาถูกนะคะสั่งซื้อง่าย
ประมาณนี้ค่ะทุกคน คือไหนๆก็เมื่อกี้ลงไปเอาชุดมาแล้วใช่ปะก็เลยขอมาพูดทีเดียวเลยจบนะคะ จะได้ คือเมื่อกี้นั่งแกะถุงจริงๆนะ เพราะว่าคิดอยู่ว่าจะเอาเลือกชุดไหนดีใส่ชุดไหนดีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วขอเป็นชุดนี้ละกันเพราะคิดว่ามันน่ารัก cute ๆนะคะ มาส่งไปรษณีย์พร้อมกันเมื่อกี้ก็เลยนั่งแกะแล้วก็ลองแม่งไปเลยจบ โชคดีที่มาทัน
อ่ะเมื่อกี้ไมค์หล่นมาอยู่ไกลมากนะคะเสียงไม่รู้จะถึงไหมโอเคเรามาแต่งหน้ากันต่ออันนี้ก็คือลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผิวก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เราไปที่แป้งกันต่อเลยนะวันนี้ขอใช้เป็นตัวน้อง Chanel แล้วกันเพราะว่าตัว Hourglass น้องหมดไปแล้วนะคะเอามาแต้มบริเวณขอบตาล่าง tap ทิ้งไว้ก่อน หลังจากนั้นใช้เป็นแปรง tap เบาๆ อันนี้เปรี้ยวขนตาออกมาแล้วนะคะรู้สึกว่า
พักก่อนนะ เพราะว่าณตอนนี้คือก่อนหน้านี้แกไม่เคยต่อเลยอะคือรู้สึกว่าฉันกลับมาดัดขนตาแล้วปัดขนตาเหมือนเดิมเถอะ พอติดขนตาแล้วมันชีวิตยากอะมันแบบกลับบ้านมาจะมงจะเมาจะอะไรจะเช็ดหน้าก็ลำบาก
นึกออกปะนี่แหละประเด็นหลักบอกเลยหลังจากนั้นเขียนคิ้วใช้สี taupe แล้วกันนะคะสี taupe ของ Anastasia มันจะมีความเทาๆหน่อยแก้มไปเอาปากออกมาแล้วนะคะก็คือที่เคยฉีดจำได้ไหมที่ทุกคนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายก็ไปเอาปากออกแล้ว
แล้วคางก็ค่อนข้างยุบลงไปเยอะอยู่ แต่คิดว่ายังบวมอยู่นะ เพราะจากที่แก้มหาหมอมาหมอบอกว่ายังบวมอยู่เลยอะ
เลยคิดว่าอาจจะต้องรออีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย เฮ้ยผิวเริ่มปังปุริเย่แล้วนะเริ่มสวยหน้าเนียนมากมึงเนียนมากต่อมานะคะก็จะเป็นการ contour คือจริงๆอ่ะแก้มอยากให้ปัดขนคิ้วก่อนเพราะว่าคิ้วเนี่ยต้องอ่อนลงนิดนึงนะใช้ก็เป็นของตัวนี้เลยตัวเดิม เอาตรงๆป่ะเดี๋ยวจะทำ Q&A ความรักระหว่างแก้มกับรูบี้ด้วยนะอันนี้คือจะครบรอบ9ปี
มึงเอ้ยอีดอกถ้าทุกคนแบบดู YouTube กันมานานอะจะรู้สึกว่าเราผูกพันกันมากๆอะคือเหมือนทุกช่วงชีวิตของแก้มกับรูบี้อะทุกคนอยู่ในตรงนั้นหมดเลยอะแบบ
รู้เรื่องราวหมดแล้วคือล่าสุดก็คือกูกับรูบี้ทะเลาะกันนะกูว่ากูปรึกษาคนใน YouTube Social ได้
กูว่ากูปรึกษาคนใน YouTube โซเชียลได้
ทุกคนให้คำปรึกษากูได้เพราะทุกคนรู้เรื่องราวของกูกับรูบี้หมดแล้ว ต่อมานะคะแต่งตาไป contour ก่อน contour ก่อนเพราะว่าหน้าตอนนี้ก็คือต้อง contour ก่อนเปลี่ยนแล้วนะทุกคนเรามาใช้ตัวนี้แล้วนะคะเป็นอวกาศ Radiant Ball Light นะคะสีเดิมจะไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอันใหม่ที่เพิ่งซื้อมา ต่อเนื่องกันไปเลย ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตากันแล้ว เพราะว่าตาคือมงกุฎของหน้าจริงๆ วันนี้จะใช้ตาของอันนี้นะคะ สีเขาแบบปรึงปรังปรึงปรังมาก เกินไปมาก สีที่ใช้สีแรกจะเป็นโทน แดงนี้ไปเลย
จึ้งจึ้งจบจบเอาแบบจึ้งเลยนะวันนี้นะ สวยๆไปเลยนะ แต่ว่าถ้ารูบี้เห็นลุคนี้ก่อนมันจะไม่ตื่นเต้นป่ะมึง
เอาไงอะหรือวันนั้นจะเปลี่ยนสี แต่แต่งตาก่อนอันดับหนึ่งเพิ่งคุยเนาะ จะเป็นโทนน้ำตาลแบบแดงๆนะคะวันนี้ กูบอกเลยว่าวันนั้นต้องได้
ใครที่โสดอะแต่งไปเถอะมึงไปเจอกันทองหล่อปะ
แต่กูไปก่อนนะ กูไปดูไบนะ ไปแล้ว ไปรับแล้ว ไปเที่ยวแล้ว คิดถึง feel แบบย้อนหลัง7ปีที่ผ่านมาใช่ปะ อันนี้ก็9ปีแล้ว ก็คืออยู่กันมาแบบนานเนิ่นเนิ่นนานมาก
ไม่รู้เลยเนี่ยว่าไปรอบนี้จะต้องโดนแทงจมูกเท่าไหร่กูว่าทางเราเยอะแน่เลยอะนี่ค่ะใต้ตาไปเลย
หลังจากนั้นนะคะ ใช้นิ้วมือนี่แหละนะคะ จุ่มที่มันกากเพชรตรงนี้ นี่กากเพชร แต้มทับไปเลยอย่างนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมากรีดอายไลเนอร์กัน อายไลเนอร์ใช้ของอะไร ใช้ของดูปเหมือนเดิม ดูปนะคะ สีดำ ถ้าทุกคนติดตามกันมาจะรู้ว่าเราอ่ะเป็นวันที่ครบรอบตรงกับวันวาเลนไทน์ ไม่ใช่ตรงเดือนตรงกัน เดือนกุมภา
แล้วคือกันว่าของขวัญกูจะได้แค่ชิ้นเดียวมึงไม่ได้มึงต่อไปถ้ามึงมีผัวมีเมียมีอะไรอย่าไปขอกันวันวาเลนไทน์นะมึง
ปกติเขาจะได้ของขวัญวันครบรอบ1วันวาเลนไทน์1ใช่ไหม ของกูกลายเป็นรวมกันชิ้นเดียวมึง เศร้า
คบไปแล้วด้วยสั่งไม่ได้ด้วยแบบว่าเฮ้ยมึงค่อยขอกันอะไรไม่ได้
วันนี้ยังไม่รู้สึกอะไรไง แต่ครบรอบ1ปีกูเริ่มคิด เอ๊ะ อีรูบี้มึงก็ลายนะพูดถึงอะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันจะติดขนตาปลอมด้วย เอาแบบสะพรึงไปเลย
กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอะไรดี อันนี้คือซื้อมั่วๆกันมานะคะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ
เอาลองมาลองแบบสะพรึงไปเลยมะ ขนตา ปังไหมหน้ายี่ห้อนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ
โอ้โห พึงมาก พึงมาก ขนตาพรึงมาก
พึงไปป่ะมึง <laughs> เดี๋ยวลมแรงก็ขนตาพลือหายไปทำไงวะเนี่ย พอติดสองข้างแล้วก็คือแบบ
แต่ทำไมรู้สึกเหมือนไม่เท่ากัน เราต้องไปกรีดอะไรเนี่ยให้เท่ากันก่อนตอนนี้
นี่นะคะ ปัดขนตาล่างนะคะ แล้วก็เขียน inner liner ด้านใน สวยมาก ต่อเลยก็คือจะเป็นปัดแก้ม ปัดแก้มวันนี้นะคะ จะเป็น MAC Warm Soul นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี nude nude แล้วผมออกก่อน
จะเป็นสี nude nude แบบสุขภาพดี แล้วก็พีชพีชหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวแก้มทำทีละอันนะ
ปัดสูงหน่อยนะคะ ปัดบริเวณตรงนี้ คือหน้าที่ใช้รองพื้นกับหน้าที่ใช้ cushion ต่างกันจริงนะ สวยสะพรึงสวยมาก แล้วก็ไฮไลท์สักหนึ่ง ไฮไลท์วันนี้ใช้ของ Dior นะคะ จะเป็น feel แบบมันจะมีความแบบเหลือบเหลือบชมพูหน่อย เสร็จปุ๊บทีนี้นะคะ ขั้นต่อมาคือใส่คอนแทคเลนส์ตุนมาจากเกาหลีเยอะมากเนี่ยไม่รู้จะใช้ของอะไรดีนะคะวันนี้ ลองนี้แล้วกันนะเชอรี่อะไรเนี่ย ลองลอง อุ้ยจำตัวเองไม่ได้เลยอะอุ้ยสวยมาก
ยังไม่เสร็จเหลือปาก
ปากคือไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ใช้เบอร์นี้เลยโจวีน่านะคะ แท่งสั้นเบอร์06 สวยมาก
ใช้บ่อยมาก มันจะเป็นเหมือนปรับสีปากก่อน
เห็นไหมสีจะน่ารักมากแล้วแบบ สวยจริงมึงกูไม่ละโมอยู่แล้วลุควันนี้นะคะ เบอร์06นะคะ Love Apricot เมื่อกี้นะคะ ไปส่องกระจกมานะคะ รู้สึกไปส่องกระจกเต็มๆมา รู้สึกว่าคิ้วเนี่ยเหมือนต้องเติม รู้สึกอ่อนไปนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะ เติม
มันเทาจนแบบว่ามันอ่อนไปอ่ะมันต้องเติมความน้ำตาลเข้าไปเพราะตาเราแน่นมากค่ะทุกคนตอนนี้เห็นปะคิ้วเราก็เลยต้องเข้มหน่อย
ปังเลยทีเดียวเชียว เสร็จแล้วนะคะ คือข้างหน้าเนี่ยให้มันเป็นแบบว่าม้วนไปแค่นี้พอนะคะ ให้มันแบบเกี่ยวไปด้านหลังแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นทรงแบบ สวยมากมึง
ก็ลุควันนี้นะคะก็แต่งประมาณนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นผิวอยู่แล้วมันก็จะดูแบบไม่ได้แบบคัดเบ้าเวอร์วังอะไร
แล้วก็จะมีความแบบดูแบบวัยรุ่นชุดนะคะที่ใส่อยู่เนี่ย
เพิ่งไปเอามาจากไปรษณีย์เมื่อกี้นะก็จะเป็นเสื้อผ้า
จาก Lazada หมดเลย แล้วก็เขามีโซนตรงนี้ออกไปใหม่แล้วทุกคนไปอย่าลืมไปช็อปกัน เพราะว่าเข้าไปปุ๊บไม่ต้องไปนั่งหาร้านให้ยุ่งยาก ไปนั่งเลือกเลือกเลือกเลื่อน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 ได้หมดเลย ชิลแล้วก็ของก็ถึงบ้านสวยๆลุควาเลนไทน์นี้นะคะ ก็หวังว่าลุคนี้จะเป็น inspiration ให้กับใครหลายๆคนได้เราไปลองไปแต่งกันนะคะคือเบอร์0ลิปเบอร์06อันนี้ก็จะช่วยให้หน้ามันดูแบบ soft ลง จากเดิมที่ถ้าสมมติว่าสีเนี้ยเป็นโทนอื่นอะมันจะดูดุมากๆนะคะ แก้มบอกเลย แต่ว่าวันนี้ก็คือตั้งใจจะให้มันดูแบบดูเด็กดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนวัยดูแบบผู้ชายแบบอยากกินอะไรเงี้ย ผู้ชายเห็นแล้วก็อยากกินอะไรเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บาย